คอนโดตึกเดียวกันแต่ว่าห้องไหนดีกว่ากันนะคะ ก็วันนี้สำหรับใครที่อยากจะเช่าคอนโดนะวิวมีทริควิธีในการดูมาฝากนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ที่อยู่คอนโดมาหลายปีเนาะแล้วก็ จากที่เราเป็นเอเจนต์ด้วยนะคะ มีวิธีมาฝากนะคะ ก็วันนี้เนี่ยคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ที่กำลังอยากจะเช่าคอนโดแน่นอนนะคะ อะอย่างแรกที่เราขึ้นตึกมาแล้วเราจะดูนะคะ ก็คือตำแหน่งห้องเนาะ ตำแหน่งยังไงนะคะ ที่เราเดินออกจากลิฟต์มาเนี่ย บางคนน่ะ ถ้าห้องอยู่ไกลลิฟต์ก็จะไม่เอา อย่างวิวก็จะไม่เอา แต่ถ้าใกล้เกินไปก็จะไม่เอาอีกนะคะ ไม่ไม่อยู่หน้าลิฟต์เพราะว่าจะมีเสียงนะคะ แล้วก็มีผู้คนเนาะ แล้วก็ห้องถังขยะนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ห้องอื่นก็ขอเป็นห้องอื่นดีกว่าเนาะ อย่างที่สองก็คือทิศชั้นวิวค่ะ ตัวของทิศเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะวิวก็เลยแยกทำวิดีโอไว้นะคะ ใครสนใจสามารถ ย้อนดูได้เนาะ แล้วก็ตัวของชั้น มันจะเป็นแบบนี้ก่อน ก็คือถ้าคนเคยอยู่บ้านมาอย่างวิวตอนแรกๆที่เช่าคอนโดนะคะ วิวอยากจะได้ชั้นเตี้ยไง เพราะว่าเราคิดว่าเออถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้หนีทันนะคะ แต่ว่าอ่ะมันก็จะมากับเสียงผู้คนที่เขามาเดินเล่นในสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเสียงแล้วก็มีเสียงจากรถยนต์อะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าอ่ะพอมาครั้งครั้งที่สองที่สามที่เช่าอะนะคะ ก็จะชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะเริ่มไม่กลัวแล้วเนาะ ก็จะกลายเป็นอีกแนวคิดหนึ่งก็คือเราคิดว่า คอนโดเนี่ย เราอยู่แล้วเราจะมีความสบายอกสบายใจจากอะไรก็ได้จากอย่างเดียวก็คือวิว เพราะฉะนั้นก็จะชอบดูวิวนะคะ ห้องห้องที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นวิวเจ้าพระยาอะไรเงี้ย ก็จะชอบนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แต่ว่าถ้าใครห่วงเรื่องความปลอดภัยจริงๆเอาวิวจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าตัวของ รถดับเพลิงนะคะ เขาขึ้นได้ถึงชั้นหก เพราะฉะนั้นถ้า ใครกลัวก็อยู่ชั้นประมาณนี้ละกันนะคะเนาะ อีกอย่างที่วิวอยากจะ แนะนำให้คุณเลือกชั้นสูงนะคะ ก็คือคิดในแง่ว่า ตัวราคาห้องอะค่ะ คือแต่ละชั้นเนี่ยสมมุติดิฟกัน ห้าหมื่น ก็ถ้าต่างกันสิบชั้นก็ ห้าแสน แล้วนะคะ ต่างกันยี่สิบชั้นก็หนึ่งล้านแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าในมุมของผู้เช่าอะค่ะ เราได้วิวดีอะแล้วค่าเช่าไม่ได้โดดจากชั้นเตี้ยๆเยอะเงี้ยค่ะ ก็เลือกชั้นสูงไว้ก่อนค่ะ อันนี้ของวิวเลยนะ วิวเอาชั้นสูงค่ะ อ่ะแล้วก็จะเป็นเรื่องของวิวบล็อกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอ่ะถ้าใครไปดูแล้วห้องห้องห้องที่เป็นแบบ วิวไม่บล็อกเนี่ยไม่มีสมมุตินะคะ ก็คือให้เลือกห้องที่มีม่านที่มีเขาเรียกว่าอะไรม่านโปร่ง อยู่ซับในด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราปิดม่านโปร่งเราจะได้ความเป็นส่วนตัว แล้วก็ยังได้รับแสงแดดอยู่นะคะ ก็จะไม่ห้องไม่มืดเนาะ อย่างที่สองค่ะที่จะให้ดูก็คือเป็น เอ่อ เราเช่าคอนโดเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้เวลาอยู่บนเตียงถูกต้องไหมคะเพราะว่าเราจะใช้เวลาในการนอนหลับเนาะ ก็คือวิวจะเลือกห้องที่ให้ฟูกที่ดีกว่าค่ะอ่ะอย่างวิววิวเลือกนะวิวก็ฟูกเนี่ยเป็นตัวตัดเหมือนกันนะคะถ้าสองห้องนั้นอะเหมือนกันนะ ไหนที่ให้ฟูกที่เป็นฟูกเพื่อสุขภาพอะค่ะ ก็ คือเป็นฟูกที่หนาแล้วก็เพื่อสุขภาพกระดูกสันหลังนะคะหมายถึงว่าเราจะได้ไม่มีปัญหากระดูกคดอะไรอย่างเงี้ยในระยะยาวเนาะวิวก็จะเลือกห้องนั้นก่อนก็อาจจะเป็นผ้าแจ็คการ์ด เนี่ยค่ะก็คือผ้าชนิดเนี่ยก็จะเหมือนทนกับรอยขีดข่วนแล้วก็ไม่เก็บไรฝุ่นก็จะมาเป็น ตัวตัดเหมือนกันเรื่องของฟูกเนาะ สุดท้ายค่ะมาอย่างที่สามของเราก็จะเป็นเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานาที่มีให้เนาะ เริ่มจากเรื่องเครื่องซักผ้าก่อน ตัวนี้หลายคนก็จะบอกว่าตัวเครื่องซักผ้าส่วนกลางอ่ะก็มีให้แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะแต่วิวมองว่าถ้าเกิดว่ามีให้ในห้องอีกทีนะคะอันนี้จะสะดวกกว่ามากเพราะเราก็แบบ ถ้าไม่ได้แต่งหน้าก็ไม่อยากจะลงไปไหนเนาะอยู่ในห้องอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะแบกผ้ายกไปยกมาอะไรเงี้ยค่ะเนาะก็ถ้ามีไว้ในห้องเนี่ยซักเสร็จก็แขวนราวตากเลยอันนี้จะดีมากนะคะแล้วก็ ควรจะเป็นคอนโดที่ เขาเรียกอะไรสามารถมีหน้าต่างหรือว่ามีระเบียงที่สามารถเปิดออกไปรับอากาศรับลมเข้ามาได้นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราซักผ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะตากยังไงอ่ะเราจะตากในห้องแอร์ตลอดเวลาเลยเหรอแล้วไอ้ตัว กลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าผงซักฟอกเองแล้วเวลามาอยู่ในแอร์เดียวกันเนี้ยค่ะวิวก็คิดว่ามันไม่น่าจะสุขภาพดีเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลือกที่มันมีที่ที่สามารถเปิดได้อากาศข้างนอกเข้ามาได้ดีกว่านะคะ อ่ะแล้วก็อ่ะถัดมาเป็นครัวแล้วกันค่ะ คือครัวเนี่ยถ้ามีแยกส่วนให้ก็จะดีกว่าไม่แยกส่วนให้นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นครัวปิดเนี่ยก็จะดีกว่าสำหรับใครที่ชอบทำอาหารเนาะต่อมาเป็นไมโครเวฟค่ะก็คือเราไปใช้ชีวิตการทำงานมันเนี่ยจริงๆถึงแม้จะมีไอตัวสโตฟให้ เอ่อหมายถึงตัวเตาไฟฟ้าให้นะคะแต่ว่าวิวคิดว่าแบบเราเหนื่อยมาเยอะแล้วอะบางทีเราก็อยากจะได้อะไรที่มันง่ายๆแล้วก็เร็วเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้วิวคิดว่าจำเป็นนะคะ อีกอย่างก็คืออ่ะโต๊ะกินข้าวบางที่เนี่ย layout บางที่เนี่ยไม่ได้มีโต๊ะกินข้าวให้นะคะก็คืออันนี้อาจจะต้องซื้อมาเองแต่ว่าที่ไหนมีให้เนี่ยคิดว่าดีกว่านะคะบางที่เนี่ยมีให้แค่เฉพาะตัวโซฟากับเตียงนอนไปนั่งโซฟาแล้วเอาวางบนเตียงนอนแล้วทานมันก็ยังไงยังไงอยู่นะคะเนาะอันนี้ถ้าใครชอบก็ไม่ว่ากันเนาะแล้วก็กาต้มน้ำร้อนตัวนี้คือ วิวเนี่ยคนไทยเนาะก็คิดว่าแบบเออมันไม่ได้เรื่องสาระสำคัญใหญ่อะไรนะคะแต่ว่า เคยไปอยู่กับเอเจนต์จีนมา เอเจนต์ฮ่องกงอะนะคะแล้วก็เขาก็แบบเขาไปตกแต่งห้องนะวันนั้นนะแล้วนางก็แบบ ลืมซื้อกาต้มน้ำร้อนค่ะ เครียดมากเลยจะต้องเข้าไปอีกรอบเนาะ ฮิวก็บอกว่ามันไม่เป็นไร เขาซื้อเองได้ ก็แบบซีเรียสนะคะ แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าไปนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็น อ่ารสนิยมของคนจีนเนาะที่ชอบดื่มชานะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเขาเหมือนเขาคิดว่าแบบ ถ้ามีตัวเนี้ยกับไม่มีตัวเนี้ยเหมือนเป็นตัวตัดกันเหมือนกันว่าคนจีนจะเลือกเช่าห้องนี้ไหมนะคะเนาะต่อมาค่ะก็จะเป็นทีวีกับตู้เย็น คือตัวตู้เย็นเนี่ย คือคนแต่งห้องเนี่ยก็อยากจะอยากใส่ไซส์ใหญ่ๆให้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถามวิวถ้าวิวเป็นผู้เช่านะ วิวไม่ได้อยากได้ได้ไซส์ใหญ่มากนะคะ ไซส์กลางๆอะพอแล้ว เพราะว่าแบบมันยิ่งใหญ่มันยิ่งเปลืองไฟ เราก็ไม่ได้แบบทำอะไรหนักๆขนาดนั้นเนาะ เราไม่ได้มีอะไรจะแช่เยอะอะค่ะ เราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย นะคะเนาะ แล้วก็ตัวทีวีอ่ะทีวีอันเนี้ย ถึงจะไม่ดูแต่บางคนน่าจะเปิดเป็นเพื่อน แต่ว่าอย่างวิวถ้าจะไม่ดูเลย ก็ยังอยากได้ให้ห้องนั้นมีทีวีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะไม่งั้นมันจะดูโล่งๆแปลกๆอะค่ะเนาะ มันไม่ให้ความรู้สึกแบบ บ้านอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่คนนะคะ นอกนั้นก็จะมีเป็นตัวของ ตู้เครื่องแป้งนะคะอันนี้ถ้าเราย้ายไปคอนโดอื่นเราคงไม่อยากจะแบบซื้อเป็นทรัพย์ส่วนตัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ควรจะหาห้องที่มีให้เราอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ เป็น ตู้ข้างเตียง ก็แล้วก็เป็น ตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้ถ้าถ้าใหญ่ก็จะดี เพราะมีมีเสื้อผ้าเยอะ แล้วก็เป็น โต๊ะข้างเตียงนะคะ แล้วก็ตัวชั้นวางทีวีเนี่ย ถ้าเป็นตู้เก็บของได้ด้วยจะดีนะคะ อ่ะมาถึงห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเนี่ย คือห้องน้ำวิวชอบห้องน้ำใหญ่ ก็ที่เช่าเนี่ยก็ห้องน้ำใหญ่นะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันใหญ่แล้วดูแบบสะอาดเนาะ แต่ว่าอ่ะยังไงถ้าใครเข้าไปใหม่นะคะ ถ้าจะให้ดีก็เปลี่ยนไอตัว สายชำระของห้องน้ำนะ เพราะว่าตัวเนี้ย เขาสำรวจมาแล้วว่าเป็นที่สะสมของเชื้อโรคนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะใช้ร่วมกับใคร ถ้าเราย้ายเข้าไปใหม่ก็ไปซื้อหัว หัวที่ฉีดอะค่ะ อันใหม่ดีกว่าเนาะ หาไม่ยากนะคะ จากบิ๊กซีอะไรอย่างงี้ก็มีนะ อ่ะแล้วก็จะมีเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตัวเนี้ยเขาต้องติดไว้ให้จะดีกว่านะคะ ดีกว่าที่ให้เรามาติดเองนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเจาะผนังต้องอะไรนะ แล้ว เอ่อถ้าเดี๋ยวตอนย้ายออกเนี่ย ถ้าเราจะเอาเครื่องไปด้วยอะค่ะ เราจะไปมีปัญหาต้องไปซ่อมผนัง ตรงนั้นให้ตัวเจ้าของห้องอีกอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องอะไรที่จะต้องเจาะผนัง เครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยค่ะ ต้องเดินท่อต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ตัวเนี้ย ควรจะมีให้เราอยู่แล้วนะคะ ที่เราเป็นผู้เช่านะคะ อีกอย่างเลยสำหรับห้องน้ำนะ ก็คือเป็นการแยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะ เขาเนี่ย ก็คือควรจะมี ตัวเขาเรียกอะไรฉากกั้นนะคะ อย่างฉากกั้นคอนโดบางที่เนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ฉากกั้นนะคะสองอันเนาะอันนี้ไว้เป็นประตูเปิดปิดนะคะ แล้วก็คือระหว่างตัวนี้ค่ะ บางคอนโดบางที่เนี่ยไม่มีซิลิโคนค่ะ ก็คือเหมือนน้ำมันก็ยังรั่วออกมาจากไอตัวกระจกนี้ได้อะค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราพูดโดยสรุปเนี่ย ก็คือควรจะมีทุกอย่างที่จำเป็นต่อการ ใช้ชีวิตอยู่ หมายถึงว่าเราขนเฉพาะกระเป๋าเสื้อผ้าของเราก็สามารถไปอยู่ที่นั่นได้เลยนะคะ เวลาเลือกคอนโดเนาะแล้วแต่ว่ามันก็จะมี detail อะไรที่ทำให้ ถ้าเป็นห้องในตึกเดียวกันเนี่ย เราจะเลือกห้องไหนดีนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของกระจุกกระจิก detail แล้วก็เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลักในการเลือกเนาะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยค่อนข้างยาวถ้าเทียบกับคลิปก่อนๆที่วิวเคยทำนะคะ ก็ยังไงก็ขอบพระคุณทุกๆคนที่อยู่ด้วยกันจนถึง ตรงนี้นะคะ วันนี้วิวขออวยพรให้ทุกๆคนเนี่ยได้ห้องที่ดีที่อยู่แล้วจะมีความสุขมีความสบายใจนะคะ ก็ยังไงขอให้โชคดีนะคะ ยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ